สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับ แฟนๆ ทูนอาร์มี่นะครับ แฟนๆ ทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลทุกท่านนะครับ ประเด็นที่ผมจะมาพูดคุยวันนี้เกี่ยวกับทีม The Magpie Newcastle เนี่ยมีอยู่ 2 ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกครับทำไมนิวคาสเซิลถึงเลือกใช้บริการกองหน้านิวซีแลนด์อย่างคริสวูดนะครับทำไมไม่ไปเอาคนอื่นทั้งที่คริสวูดเนี่ยบอกตรงเลยว่าก็ไม่ใช่กองหน้าระดับแบบว่าต้นๆในพรีเมียร์ลีกอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันมีเหตุผลของมันครับ เดี๋ยวเรามาคุยกัน และประเด็นที่ 2 ครับ มองตลาดหน้าหนาว winter ครั้งนี้ของนิวคาสเซิลเนี่ยจะกู้วิกฤตพาทีมรอดตกชั้นได้หรือไม่นะครับ กับการเสริมตัวปัจจุบันเนี่ยมี 2 คนที่ชูเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือทางด้านของเคียแรนทิปเปียนะครับและคริสวูดที่ก็ถือว่า official แล้ว นะครับแต่ช่วงที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยยังไม่มีใครเพิ่มที่เหลือมันเป็นแค่ข่าวมันเป็นแค่อยู่ในการช่วงของการเจรจาทำดีลแต่ยังไม่ official นะครับนะก่อนหนึ่งเลยก็ฝากทุกท่านสำหรับการกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับ ก็มาเรามาพูดคุยประเด็นแรกกันนะครับทำไม แฟนๆทีมอื่นๆเนี่ยอาจจะคิดใช่ไหมครับทำไมนิวคาสเซิลถึงไปเลือกคริสวูดทั้งที่เราก็บอกตรงว่าคริสวูดเนี่ยเป็นกองหน้าที่ก็อยู่ในทีมเบอร์ลี่ซึ่งเป็นทีมเล็กๆนะครับ เป็นทีมหนีตกชั้นในปีนี้ด้วยแล้วก็เป็นทีมที่ คือไม่ได้มีลุ้นอะไรนะครับคืออยู่กลางๆค่อนมาล่างตารางเนี่ยคือ เป้าหมายของเบอร์ลี่ในหลายๆปีเนี่ยไม่ได้มีลุ้นอะไรนะครับแค่เหมือนกับว่าอยู่ให้รอดปลอดภัยนะครับในพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จสำหรับลูกทีมของชอนไดส์นะครับ ถึงแม้ว่า เอาคริสวูดราคา25ล้านปอนด์เนี่ยพร้อมสัญญา2ปีครึ่งเนี่ย ผมมองว่า อาจจะเป็นการ ทำตลาดที่ โอเคละหลายๆคนอาจจะคิดว่านิวคาสเซิลก็มีตังค์นี่ทำไมได้ตัวแค่นี้แต่คุณอย่าลืมว่าอะไรนิวคาสเซิล1อยู่ในโซนตกชั้นอยู่2ถ้านักเตะหลายๆคนจะมาเนี่ยมันต้องดูด้วยนะครับว่าจะมาดีไหม3เรื่องของสิ่งนอกสนามเนี่ย มันก็ต้องเรื่องของพวกสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนิวคาสเซิลเนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนทีมใหญ่ ถูกไหมครับ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า เรื่องของการที่ได้คริสวูดมาเนี่ย ฉีกสัญญามาเนี่ย25ล้านปอนด์เนี่ยบางสื่อบอก30ล้านเนี่ย30ล้านปอนด์เนี่ยคือ ผมมองว่ามันเป็นการทำการตลาดดีลที่ผมว่าโอเคผมว่าดีเพราะอะไรนะแฟนๆนิวคาสเซิล 1คุณเอากองหน้าตัวสำคัญจากทีมตกชั้นด้วยกันอย่างเบอร์ลี่มานะครับ1เลยนะ2คริสวูดถึงแม้ว่าเป็นกองหน้านิวซีแลนด์ที่ไม่ได้ชื่อดังแต่แต่ละฤดูกาลที่คริสวูด เล่นให้กับเบอร์ลี่หรือตั้งแต่อยู่กับลีสเนี่ย ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกมากกว่า10 นัด ทุกฤดูกาลเลยนะครับ อาจจะมีบางฤดูกาลไม่ถึงแต่ส่วนใหญ่จะถึงนะอันนี้ผมก็จำ stat ไม่ค่อยได้นะต้องขออภัยนะครับ3เนี่ยมันผมเชื่อว่าคริสวูดกับคาลัมวิลสันเนี่ย คือ ไม่ต่างกันนะครับนะเผลอๆเนี่ยคริสวูดอาจจะมี ลูกโด่งที่ดีกว่าคาลัมวิลสันก็ได้ อ่ะมันอาจจะแตกต่างกันนะคาลัมวิลสันอาจจะเด่นเรื่องของลูกภาคพื้นอะไรมากกว่าแต่คริสวูดครับเรื่องของลูกกลางอากาศแถม ลูกเท้าของคริสวูดเนี่ย ไม่ขี้เหร่นะครับนะ จะบอกไม่มีปัญหาก็อาจจะไม่เชิงนักไม่ขี้เหร่สำหรับบอลด้วยเท้าของคริสวูดเนี่ยแต่ก็ต้องดูว่าเอ็ดดี้ฮาวเนี่ยจะใช้คริสวูดได้ยังไงถ้าใช้ได้ถูกจุด อาจจะยิงตะบันจนทำให้ลดเสียงวิจารณ์ไปเรื่องของทำไมนิวคาสเซิลได้ซื้อเอาตัวคริสวูดแค่นี้นะครับนะทำไมรวยไม่ไปเอาตัวที่ big name กว่านี้แต่ต้องอย่าลืมอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของสถานการณ์ทีม เรื่องของการตัดกำลังคู่แข่งที่ลุ้นตกชั้นด้วยกันอย่างเบอร์ลี่เนี่ย นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือ2ข้อหลักๆที่ผมมองว่าทำไมนิวคาสเซิลเอาคริสวูดด้วยแล้วถ้าเอ็ดดี้ฮาวใช้เป็นเนี่ยผมว่าคริสวูดปัง นะครับสำหรับเล่นให้นิวคาสเซิล นะครับ คือระบบของนิวคาสเซิลเนี่ยมันดีกว่าเบอร์ลี่คือเบอร์ลี่เนี่ยบอกตรงนะชอนไดนะครับ คือมันเป็นบอลแบบบอลโบราณอะบอลเปิดบอลอะไรแบบนี้นะครับ 4-4-2 อะนะครับ ขณะบอลอังกฤษขนาดแท้ที่เขาว่ากันนะครับแต่การที่คริสวูดเนี่ยมาอยู่กับนิวคาสเซิลเนี่ยผมว่ามันมีตัวปอดป้อนเยอะ เยอะกว่าเบอร์ลี่นะไม่ว่าจะเป็นอย่างใครอะเอามิลอนใช่ไหมแซนแม็กซิแมงอีกนะครับไลอันเฟรเซอร์อะไรพวกเนี้ย นะครับ นะประมาณนั้นนี่ก็ผมมองว่าเป็นการทำดีลที่ผมว่าถือว่าโอเคสำหรับคริสวูดกับการที่ได้นิวคาสเซิลได้คริสวูดไปนะครับ อ่ะเรามาเข้าสู่ประเด็นที่2นะครับ ตลาดหน้าหนาวรอบนี้จะทำให้นิวคาสเซิลรอดตกชั้นได้หรือไม่ นะครับ ถามผมผมว่าได้เพราะอะไร อย่าลืมนะครับตอนนี้เนี่ยตารางเนี่ยมันยังไม่ห่างกันมากอันดับลุ้นหนีตกชั้นเนี่ย อันดับ20อ่ะนอริชเราพูดกันตามตรงว่าก็น่าจะจองนะครับสำหรับนอริช20 นัดที่ผ่านมายิงไปได้แค่8ประตูเนี่ยน่าจะจองแล้ว นิวคาสเซิลถึงแม้จะอยู่อันดับที่19ก็จริงเนี่ยแต่แต้มเนี่ยยังห่างจากวัตฟอร์ดแค่2คะแนนครับ ถึงแม้ว่าวัตฟอร์ดจะแข่งน้อยกว่า1นัดนะแต่ฟอร์มของวัตฟอร์ดล่าสุดเนี่ยคือไม่ดีเลยนะครับแพ้มารวดเลยนะครับ สำหรับวัตฟอร์ดเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ย แล้วสิ่งสำคัญคืออะไรนะครับ เจอกันด้วย วันเสาร์เนี่ย นิวคาสเซิลเจอกับวัตฟอร์ดครับ วันพรุ่งนี้เนี่ย นะครับถ้านิวคาสเซิลสามารถชนะวัตฟอร์ดได้ ผมเชื่อเลยว่ามันจะทำให้สร้างกำลังใจแล้วก็จะทำให้ขึ้นไปอยู่ในโซนที่เหนือกว่าวัตฟอร์ดนะครับถึงแม้ว่าจะแข่งน้อยกว่านะครับแต่การที่แข่งน้อยกว่าเนี่ยมันก็ไม่การันตีว่าคุณจะไปชนะหรือคุณจะมีแต้มโดยเฉพาะทีมอย่างวัตฟอร์ดนะครับและการได้คีรันทริปเปียมาการได้ทางด้านของคริสวูดมาเนี่ยผมถามว่าช่วยไหมถ้าถามผมว่าใครจะ มีส่วนสำคัญมากกว่าเนี่ยผมว่าอาจจะคริสวูดนะเพราะคริสวูดเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการ ป้องกันเอ้ยไม่ใช่ช่วยในเรื่องของไอ้เนี่ยลูกหม่งแล้วก็การทำประตูได้แต่ทริปเปียเนี่ยอาจจะ ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากแต่ผมเชื่อว่าทริปเปียเนี่ยอาจจะมาในเรื่องของการที่ ลูกฟรีคิกไงลูกเปิดอะไรแบบนี้ให้กับคริสวูดอะนะครับ ประมาณนั้นแต่ถามว่ามันเป็นสำคัญทั้งคู่ไหมก็สำคัญแหละนิวคาสเซิลตอนนี้คือเอานักเตะที่มันมาช่วยกู้วิกฤตที่ให้รอดตกชั้นก่อน นะครับนะ ถ้าให้ผมมองนะไปเอาไอ้วิลลี่โบลี่ตัวหลังของวูฟอะมาช่วยกองหลังไอ้ตัวนี้ก็พอได้นะที่ถ้าผมมองนะสำหรับนิวคาสเซิลนะวิลลี่โบลี่ครับ เพราะว่าตอนนี้วิลลี่โบลี่เนี่ยไม่ได้เป็นตัวจริงให้กับวูฟแล้วนะครับไม่ว่าตอนนี้เขาใช้แม็กซ์คิวแมนนะครับคอนเนอร์โคดี้แล้วก็ทางด้านของโรแมงไซส์นะครับแต่ไม่รู้ว่าไอ้วูฟเนี่ยมันจะขายหรือเปล่าหรือขายราคาเท่าไหร่สำหรับวิลลี่โบลี่นะ คือไอ้วิลลี่โบลี่เนี่ยตอนยุคของนูโน่เนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นตัวจริงอยู่แต่พอ มาในยุคของบรูโน่ลาชเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะใช้3ตัวไซอิสนะครับโคดี้แล้วก็ทางด้านของแม็กซิมิเลียนคิวแมนนะครับผมก็เลยมองว่าอยากให้นิวคาสเซิลเนี่ยไปเอาหลังไม่สักตัวหนึ่งนะครับ อาจจะมายืนคู่กับชามัลลัสเซลก็ได้ นะครับนะให้มันช่วยแบกหน่อยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลนะ แต่ถ้าถามผมนะด้วยแต้มด้วยสถานการณ์ตอนนี้ ผมว่านิวคาสเซิลน่ะรอด ส่วนทีมที่จะตกชั้นไปอ่ะผมว่ามี วัตฟอร์ดเบอร์ลี่นอริช3ทีมเนี่ยนะครับนิวคาสเซิลจะขึ้นไปแทนที่ของวัตฟอร์ด นะครับนะ ประมาณนั้นที่ผมมองนะครับผม เชื่อว่านิวคาสเซิลไม่ตกนะครับเป็นกำลังใจให้แฟนๆทูนามี่แฟนๆสาริกาดงนะครับ นะผมเชื่อว่าทีมคุณดีพอที่จะไม่ตกชั้น และผมไม่อยากให้นิวคาสเซิลตกชั้นคือนิวคาสเซิลเนี่ยเป็นทีมที่ว่าอ่ะมีสีสันนะครับแฟนบอลเนี่ยที่ทางด้านของ ไอ้เซนต์เชมพาร์คเนี่ยคือ เชียร์กันแบบสนุกอ่ะขนาดแบบว่า ขนาดไป รู้สึกว่าขนาดตกไปแชมเปี้ยนชิพอะยังเขาไปเชียร์กันเต็มสนามอะสำหรับใน สนามของเซนต์เจมส์พาร์คอะนะครับนะประมาณนั้น นะครับผมมองว่าไม่อยากให้นิวคาสเซิลตกว่ะอันนี้แบบพูดกันจริงๆเลย นะครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือเป็น สิ่งที่ผมมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของนิวคาสเซิลนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ